So I'm a D J, yo, yo, yo. Woo. Closing the bed, fighting for the world, started to work out. Missing my friends that are waiting, cutting for seven in slow. สวัสดีตอนเช้า Guten Morgen ทุกคนเห็นเหมียวไหมคะ มืดไหม <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วทุกคนนะเหมียวก็พอลูกไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บนะเขาก็ลูกเขาก็ตื่นขึ้นมานะคะ ก็ทำอะไรเสร็จสรรพนะคะ ก็คือเราจริงๆแล้วเราไม่ต้องทำอะไรให้ลูกเราก็ทำเองเนาะพออายุสิบสองกับสิบห้าแล้วทีเนี้ย พอเขาไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บนะเห็นเห็นหลังเขาไวๆปุ๊บนะเห็นบ่เห็นก็ต้องตื่นเนาะเป็นแม่เนาะ เห็นหลังเขาไวๆปุ๊บ เฮาก็ขับรถไปเฮ็ดงานทันทีซึ่ง ที่ทำงานเมียนี่ก็ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ดกิโลนะคะสิบเอ็ดกิโลกับประมาณสิบ สิบเอ็ดนาทีนะคะ แต่ว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวเมียไปเอาถั่วงอกก่อน เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะทุกคนเจ็ดโมงสามสิบห้านะยังมืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวไปทำงานพี่น้องทำงานทำมาหากินเหมือนเดิมค่ะเออ เจ็บที่สุดคือการตื่นเช้าน่ะ <laughs> นั่นแหละพี่น้อง ไป ไปรับถั่วงอกก่อนนะก็คือในระหว่าง ที่ทำงานเนี่ย ก็สิไปโรงงานถั่วงอกก่อนโรงงานถั่วงอกอะห่างจากนี่ก็ประมาณเจ็ดกิโลค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปซื้อผักหน่อย ซื้อผักเพิ่มอีกนิดหน่อยเพราะว่าเราสั่งผัก อ่า delivery เสร็จนะเขาจะมาส่งวันศุกร์ใช่ไหมล่ะมันไม่พอเนาะ มันไม่พอถ้าเราสั่งเยอะเนี่ยนะเราเราเราจะสั่งของทุกวันพุธแล้วเขามาส่งวันศุกร์ใช่ไหมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วที่มันไม่พอเนาะเพราะว่าถ้าเราสั่งเยอะกลัวมันเหี่ยวถ้าเกิดบางทีมันขายไม่หมดนี่มันจะมันจะไม่สวยผักมันจะเน่าใช่ไหมเราก็สั่งเออกะว่าอาทิตย์เนี้ยประมาณเท่านี้อย่างเงี้ยถ้ามันหมดเราก็จะไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนเนาะ ซื้อซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็ ยกเอาทีละลังก่อนแล้วก็ เราก็สั่งเพิ่มแล้ววันศุกร์เขาก็จะมาส่งเองนะพี่น้องนะโอเค อ่านี่ทางไปโรงงานจ้า สิในป่านิดนึง เนี่ยฮะถึงแล้วจ้าโรงงานจ้า โรงงานถั่วงอกแล้วค่ะเด้อ ดีนะโชคดีมากเลยโรงงานถั่วถั่วงอกอยู่ไกลร้าน ว่าสันนี่ลำบากเลยขายผิดขายผัดไทยที่ร้านขายแต่ผัดไทยพี่น้อง ว่าสันได้เข้าในเมืองไปแล้วนะไปกับ เจ็ดสิบกิโลพุ่นน่ะเสียเวลามาล่ะ สำบายค่ะ เออโชคดีว่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อของต่อกระจุกกระจิกนะกว่าจะได้เข้าร้านนะคะ ทุกคนนะ ก็ประมาณนั่นแหละแปดโมงแปดโมงครึ่งแต่ว่าเราจะไม่ซื้อของเยอะนะเพราะว่าเราจะสั่งของทางอินเทอร์เน็ตอยู่ โอเค ไปเฮ็ดงานกันค่ะ อ่ะ ถึงร้านแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงร้านแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เหมียวหยุดนะ เมื่อวานนี้ก็คือให้พนักงานทำงานให้ค่ะ เหมียวจะหยุดวันอังคาร อ่า เปิดไฟแล้วพี่น้องนะ เตรียมตัวเตรียมอย่างเนาะ เออ เนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยแหละค่ะร้านน้อยๆนะคะเนาะ ข้างในก็จะมีสีที่นั่งเออข้างนอกนี่หน้าหน้า summer นี่จะเอาโต๊ะไปตั้งข้างนอกพี่น้องนั่งได้ประมาณยี่สิบสามสิบคน อันนี้ถ้านั่งยัดๆกันนั่งได้หลายอยู่ แต่ว่าก็ให้มัน comfortable นิดนึง ให้สะดวกสบายนิดนึงแง่ๆกัน แต่ว่าส่วนมากร้านเมียก็ take away หลายกว่าแล้วพี่น้อง อ่า เนี่ยแหละค่ะ ร้านน้อยๆแน่ๆเพราะเราอยู่ได้อยากอยู่ได้อยู่ได้กินพี่น้อง มีความสุขอยู่ได้เฮ็ดงานที่แบบเจ้าของกำหนดได้เห็นนะดีกว่าเอ่อเป็นลูกน้องเขาอยู่เป็นลูกน้องเขาก็มีความอึดอัดนะคะ ไม่ได้ดังใจนะพี่น้องนะ คือความคิดของเขามันไม่ได้ตรงกันกับผู้ประกอบการน่ะคันยายตรงกันไม่เฮ็ดเองนะคะนี่ค่ะนะพี่น้องนะ เนี่ยค่ะเมื่อวานเมียวก็หยุดให้พนักงานให้พนักงานอยู่เบื้องร้านนะเออ นี่ก็สิขายเครื่องดื่มแต่ว่าเมียวสิบ่ขายแอลกอฮอล์ดอกสิสิสิขายแต่เบียร์ไทย เบียร์ไทยก็สั่งเขามาอ่าขายแต่เบียร์นะคะขี้คร้านยุ่งกับคนขี้เมานะคะ เอออันนี้ก็เป็นเมนูตั้งร้านนะเออเนี่ยแหละพี่น้องนะอืมเออ เนี่ยค่ะมื้อนี้เมียก็สิเข้ามาก่อนโมงมาฮอดร้านพอดีแปดโมงนะจังน้อยพนักงานเพิ่นก็สิเข้ามาอีกผู้หนึงเนี่ยค่ะมองหาอยู่หาอยากอ่าอาชีพต่างแดนค่ะ สาวอีสานพลัดถิ่นเขาว่าบ่ได้พลัดถิ่นดอกตั้งใจมาอยู่ค่ะนี่ล่ะ <laughs> แต่ว่าเมียมาอยู่เยอรมันหกเดือนเมียก็เฮ็ดงานเลยเด้บ่เคยชีวิตนี้บ่เคยขาดช่วงในการเฮ็ดงานตั้งแต่เป็นสาวหน่อยตั้งแต่อายุสิบเก้าปีก็เฮ็ดงานมาตลอดบ่เคยได้ได้หยุดเด้อค่ะพี่น้องก็ก็สิมีช่วงหยุดอยู่ตอนท้องท้องเล็กน้อยสองคนนะแต่ว่าตอนตอนที่ว่าท้องนะลูกคนแรกนะเอ่อเฮ็ดงานจังซี่ล่ะค่ะในอิมบิสเขายืนล้างจานเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างจนละเจ็ดเดือนครึ่งเขาให้เซาจังว่าเซานะพี่น้องนะเออนี่แหละค่ะ มองหาอยู่หายาหากินนะคะเนาะ กำลังสิเตรียมของค่ะกำลังสิเตรียมของ เออเพิ่นก็เฮ็ดสะอาดดีอยู่พนักงานพนักงาน โอ้พอใจค่ะพนักงานจะแม่นเป็นคนโชคดีค่ะซะพอใจกับพนักงานหลาย เฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อ่า อันใดที่ว่าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดบ่เรียบร้อยเฮาก็ค่อยมาเก็บเอามันมันมีผู้ใดเฮ็ดถูกใจเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่า ซึ่งตรงนี้บางทีบางอย่างเราก็มองข้ามไปเพราะว่า nobody perfect นะขนาดเรายังไม่ได้ดังใจนะพี่น้อง เดี๋ยวปัจจุบันนี้เมียวสิค้นของเขาลาดนะพี่น้อง แต่ขั้นตอนแรกก็ต้องเอาธงเอาหยังไปตั้งข้างนอกก่อน เนี่ยแต่เอาป้ายไปตั้งข้างนอกก่อนค่ะ ตั้งข้างนอกก่อนเด้อแปดโมงแปดโมงสิบแปดเขาแล้วว่าเป็นแปดโมงคือโอ้ขอยกระปวงเนาะ เบิ่งดูข่อยบ่อยู่ ข่อยยศมือหนึ่งให้พนักงานเฮ็ดให้เขาเก็บสะอาดเรียบร้อยดีเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ มีผู้ชายผู้หนึ่งนะผู้ชายผู้หนึ่งเฮ็ดงานเฮ็ดงานเรียบร้อยดี ผู้ชาย เป็นน้องค่ะน้องสาว <laughs> เฮ็ดงานเรียบร้อยดี มีมีมีความอะไรนะ satisfy ไหม พอใจนะ อ่า ขั้นตอนแรกเนี้ยก็จะแช่ เดี๋ยวขั้นตอนแรก เดี๋ยวขั้นตอนแรกเมียก็จะแช่เส้นผัดไทยก่อนนะคะ เพื่อจะให้มันนุ่มนะ ใส่ความร้อนประมาณเอ่อสี่สิบองศานะคะพี่น้องก็แช่ไปสักประมาณชั่วโมงนะมันก็จะนิ่มนิ่มแล้วเราก็ไปผัด ซึ่ง การที่ว่าเราแช่เส้นเนี่ยมัน เขาเขาไม่ได้ลวกนะคะลวกมันสิเละนะคะเละมันบ่สวย แล้วบัดที่นี่การที่ว่าถ้าลวกแล้วมันมันมันอมน้ำเวลาเราไปผัดเนี่ยคันมันเอาไว้นานเนี่ยมันสิอืดมันสิจืดมันสิบ่มันสิบ่แซ่บก็คือทดลองมาเบิดแล้ว ก็คือแช่น้ำนี่สิดีกว่า แล้วเฮาก็ผัดได้เร็วเพราะว่าเฮาใส่เตาไฟฟ้าแบบนี้ค่ะพี่น้อง เตาไฟฟ้านี่เปิดปุ๊บติดปั๊บนะพี่น้องสองนาทีผัดไทยได้กิน แต่ว่าคันผัดเตาแก๊สนี่นะช้านะพี่น้องนะเตานี่แบบว่าแบบอื้อหือพอใจมากๆเลยแป๊บเดียวให้กับเขานี่จะเป็นมันดีกับสเตานี่นะอ่าเอ่อเหมียวมีเตาแก๊สนะคะเหมียวเหมียวมีเตาเตาแก๊สไว้ถ้าไปขายเวลาเฮาออกออกร้านนะพี่น้องแต่มันสิช้านะ สรุปแล้วว่าท่านใจก็เอาเตานี่ไปคือเก่าเนี่ยเตาเนี่ยเตาไฟฟ้านี่เปิดปุ๊บติดปั๊บนะคะก็คือเตาแก๊สนะเปิดเนี่ยมันก็ต้องพอเฮาเปิดไฟเตาแก๊สปุ๊บเนี่ยมันสิ มันสิรอให้มัน ฮ้อนก็ได้แต่นี่เปิดปุ๊บติดปั๊บง่ายค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะขอทุกคนของที่เขาซื้อมาเสริมนะคะ เดี๋ยวเย็นวันเนี้ยเหมียวก็จะสั่งทางอินเทอร์เน็ตให้ Delivery เขามาส่งอีกทีนะ ก็คือผักพวกเนี้ยเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะถ้าเฮาบ่ขี้คร้านนะพี่น้องนะเฮาไปซื้อซุมื้อสิได้ถูกกว่าเฮาสั่งนะ เอออีหยังที่มันขี้คร้านก็บ่ดีนะ แล้วผักชีเนี่ยก็ใช้แบบนี้เลยนะ เพราะว่าส่วนมากที่ร้านของเหมียวมีฝรั่งเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คนไทยหน่อยนักหน่อยนะที่สิเข้ามาค่ะ แต่ซึ่งจริงๆ อย่างเช่นพวกก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ไม่ได้วันหนึ่งขายได้ไม่กี่ถ้วยเราก็เลยไม่ได้ทำหม้อก๋วยเตี๋ยวไว้นะทุกคนนะก็ ส่วนมากอาหารลูกค้าสิกินอาหารเคอรี่ผัดไทยไปกันเขามีอ่าอาหารหลายอย่างก็จริงอยู่แต่สุดท้ายขายแต่พวกเคอรี่นะคะแล้วก็ผัดไทยนะคะพี่น้องนะเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย celery วันเนี้ยอย่างเงี้ยเขา Angebot นะเขาเขาสิมี offer ให้นะพี่น้อง จริง ๆ แล้วอ่ะเมียวเมียวสั่งของจากทางทางอินเทอร์เน็ตนะเขาก็จะมาส่ง Delivery Service เขาก็จะมาส่งนะสั่งวันนี้เขาจะมาส่งวันศุกร์ใช่ไหม ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเราสั่งเนี่ยอย่างบรอกโคลีอ่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกล่องหนึ่งเนี่ยประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยูโรเลยนะแล้วแต่นะ แต่วันเนี้ยเหมียวโชคดีมากเลยไปเจอนะคะ เขาขายหนึ่งลูกละหนึ่งยูโรเองเก้าสิบเก้าเซนต์พี่น้องดังนั้นกล่องเนี่ยสิบ สิบบาทเองสิบยูโรประหยัดได้ไปตั้งสิบยูโรนะคะ ดังนั้นเราก็จะมีกำไรเยอะใช่ไหมถ้าเฮาว่าขี้คร้านไปซื้อของนะ <laughs> ถ้าเฮาว่าขี้คร้านไปซื้อของแบบว่าซุมื้อนะพี่น้องเขาก็จะได้ของถูกจังซี่นี่คือกัน celery เนี่ยเอามาผัดใส่พวกไก่ celery เนื้อ celery ซีฟู้ด celery นะคะอ่าอะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแต่เราก็เขียนเมนูไว้แล้วแหละว่าวันนี้จะขายเนื้อผัด celery นะอะไรเงี้ยแขกโอ้ไม่กินเนื้อได้ไหมเอากุ้งได้ไหมอย่างงี้อย่างงี้ได้หมดเลย แต่ว่าแถวเนี้ยนะซีฟู้ดลูกค้าบ่ค่อยกินนะพี่น้องนะ เนี่ยก็คือแค่ห้าสิบห้าเซนต์เอง ถ้าเราสั่งเขานะทุกคนเกือบสองกิโลนะ อันนี้เหมือนกันนะที่จริงแล้วที่เราซื้อแบบพวกเอ่อถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็ซื้อสิคือพวกเมโทรนะ อ่าจริง ๆ แล้วที่เนี่ยไม่ได้แพงเกินกันเลยนะ แค่ว่ามันแบบว่าเราไปตรงนั้นเราจะได้ครบทุกอย่างแค่นั้นเองนะ อย่างเช่นสับปะรดอย่างเงี้ยลูกละไม่ถึงสองกิโลนะทุกคนนะ ถ้าไปซื้อที่ตรงนั้นนะ ถ้าสั่งทางอินเทอร์เน็ตนะ ลูกละเกือบสามกิโลนะคะ ถั่วอย่างนี้ก็เหมือนกันถ้าเราสั่งเขานะคะ อันนี้ก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ก็ยังไงก็ยังก็ถูกกว่าถูกกว่าเราสั่งเขานะ อันนี้เหมือนกันถูกกว่าเราสั่งเขานะ ที่เราสั่งเขานี่มันไม่ได้ถูกเลยนะทุกคน แต่ว่ามันสะดวกสบายกับเราไง อันไหนที่มันสะดวกสบาย อันไหนที่มันง่ายนะมัน มันไม่มีนะคะทุกคนที่ที่แบบว่าสะดวกสบายเราได้เงินหลายเป็นไปบ่ได้มันมีแต่แนวยากยังพอได้เงินเงินหลายพี่น้องหันเขาไปซื้อของซื้อมือนะโอ้ยนี่เบิดไปซื้อแล้วนี่ของไปซื้อเขาจะได้กำไรหลายเพราะบางทีมันก็มีราคามันมันก็มีของลดราคาน่ะทุกคนอ่านั่นแหละอย่างเช่นบวบญี่ปุ่นเนี่ยเสียบางที่เขาก็ลดอย่างเงี้ยนะยังใหม่ๆสดๆเลยนะไม่ใช่ของไม่ดีนะเอ่อของที่เขาเอามาขายแยกขายแบ่งขายเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันกับที่เราสั่งทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะเอ่อที่ที่เขาเรียกว่า Grossmarkt หรือว่าเป็นเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตง่ายๆนะมาส่งนะทุกน้องนะราคาเท่ากันเด๊ะเลยค่ะเนี่ยปาปริก้าอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าสั่งเขานะกล่องนึงนะทุกคนนะหรือว่าครึ่งกิโลเนี่ยเนี่ยกับแพงคือกันนะอันนี้แค่หนึ่งกิโลห้าสิบแต่เนี้ยของใหม่ค่ะไม่ใช่ของไม่ใช่ของเก่านะปาปริก้านี่ของใหม่อ่าปาปริก้าเนี่ยก็คือเอามาใส่พวกเนื้อผัดน้ำมันหอยแล้วก็ใส่สีแดงค่ะมันมีสีสันสวยๆนะทุกคนทุกคนอันไหนที่ว่ามันง่ายได้เงินง่ายมันเป็นไปบ่ได้มีแต่อันอันไหนที่ว่ามันยากเฮ็ดซุมื้อเฮ็ดลำดีลำแลมยังค่อยได้เงินพี่น้องนะก็จังว่าล่ะค่ะเงินทองหายากเวลาใส่น่ะก็อื้อหือบอกเจ้าของคิดแน่เด้อแต่ว่าตัวนี้ก็คิดแน่แล้วเด้ <laughs> เต่าแล้ว <laughs> อ้าวนี่แหละสิเก็บของเข้าร้านมาเนี่ยเออเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นก็จะสั่งอีกนะฮะอ่าให้มันสั่งดีๆเถอะให้มันได้ขายดีอันนี้ถั่วงอกก็สดๆค่ะถั่วงอกก็สดๆนะคะน้องๆถั่วงอกสดๆนะคะทุกคนสดๆจากโรงงานเลยจ้านั่นก็ข้างๆร้านนะฮะเดี๋ยวสิมาพามาบังสโตนะโตเก็บของสโตเก็บของก็เช่าอีกต่างหากนะจ๊ะรวมกับร้านอืมมีค่าใช้จ่ายสูงค่ะร้านอาหารนะฮะแต่ว่าค่าใช้จ่ายสูงมันก็เออร้านอาหารจังไดมันก็ขายได้อยู่แล้วพี่น้องเออเนี่ยมองเก็บของที่ว่าสั่งมาฮะเนี่ยเนี่ยผักก็เบิดแล้วนี่ผักส่งเข้ามาผักเบิดแล้วต้องไปซื้อมื้อนี้มื้อแลงสั่งเขามาส่งวันศุกร์นะฮะอ่าของเบิดนะอ่า